ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากมีเงินถัง
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากตัวเลี่ยมทอง
ชนะสิชนะสิ
และถ้าใครอยากครอบครอง Xpander สีบรอนซ์เงิน
ก็ต้องเป็นเจ้าของรถคันนี้สิครับ
โอ้โห
นี่เขาเรียกว่าเงินอลาม
โอ้โหนี่คือเงินอลาม
ไม่ เงินอลามมาเลยครับผมนี่ใจ เงินทั้งใจ
เงินทั้งใจ
เป็นคนชอบเงิน
ไม่มีทองเลย
ไม่มีทองเลยนี่ไม่มีตังค์
เพราะว่า
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่คือลูกค้าท่านนี้นะครับผมชอบความบรอนเงินชอบความแบบไฮโซนะครับผมก็นี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งแบบใหม่นะครับผมเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยแต่งรถโทนนี้เนาะโทนแบบว่าโครเมียมบรอนเงินตัดโครเมียมทั้งคันนะครับผมก็มารับชมกันเลยนี่เลยครับผม
อ่า อ่า
ตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเท
กระจังหน้าหรือเหล็กดัดฟันของเขานะครับจัดมาแล้วภาพ สีโครเมียมแบบนี้นะครับผมเข้ากับซี่เหล็กของเขาอย่างดีนะครับผมตรงนี้ และยังไม่พอคันนี้นะฮะรถสีบรอนซ์
อืม
นี่ครับผมโลโก้สีโครเมียมนะครับแบบนี้โอ้โหดูแล้วแบบ ดูแล้วคนรวยอ่ะยังไงก็รวยอ่ะจริงๆนี่คือแค่การแต่งนะครับผมการแต่งดีไซน์แค่ด้านบนนะมาดูด้านล่าง
อืม นี่
ความเป็นพลังงานสะอาดนะครับผมไฮบริดนี่สามง่ามของเราโพไซดอนมาแล้ว เราจัดไปเลยครับสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมก็บ่งบอกถึงความทันสมัยนะครับผมก็สายที่ชอบการแต่งแนวเทคโนโลยีนะครับแนวทันสมัยใครที่ชอบแนวการแต่งแบบนี้นะครับผมนี่คือต้นแบบของเราแล้วนะจ๊ะ
อ่า โอ้โหสุดยอด
มาดูด้านข้างกันดีกว่า และสำหรับด้านข้างนะครับ
ครับ
คุณรู้ไหมล้อแม็กโครเมียม
เอ้ย
เป็นไงมันเข้ากันได้ยังไงวะ
<laughs> มันมีมาอยู่แล้ว
อ๋อแล้วมันมีมาอยู่แล้วเหรอโอเคก็นี่เลยครับผมล้อแม็กของรุ่น Xpander Cross นะครับเป็นสีโครเมียมตัดกับสีเทานะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ 17 ของเดิมจากโรงงานเขามาพร้อมกับซุ้มล้อแบบนี้อันนี้คือมาจากโรงงานเลยเราไม่ได้แถมเพิ่มนะครับเพราะว่าของเขามีอยู่แล้วด้านข้างนะครับในส่วนที่เราแต่งเพิ่มก็คือสเกิร์ตด้านข้างแบบนี้ นี่ตัดด้วยเส้นสีฟ้าเฮ้ย มันก็ฟ้าจริงๆนะเนี่ย
เออก็ฟ้าไงพลังงานสะอาดไง
นี่ฟ้ารักพ่อแล้วเนี่ย
ไง
ไม่ใช่แล้วนี่คือแนวการแต่งของรุ่นไฮบริดนะครับผมและตรงนี้นะหูกระจกของเราเห็นแบบนี้มีเดือยๆรู้ได้เลยทันทีว่า
มีคนเจาะรู
ถูกต้อง มีกล้องรอบคันโอ้โห
อ๋อ
เองนี่ก็ไปเรื่อยฟิล์มติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมเหมาะกับสำหรับบ้านเรานะครับผมก็คือสะท้อนความร้อน
ครับ
นี่แล้วก็มืดนอกสว่างในเนี่ยมองเข้าไปไม่เห็นเลยนะครับผม
อืม
คนที่ขับอยู่มองออกมาชัดแจ๋ว
นี
ไม่มี่มุกไม่มีมุกอย่ามาแหน่รอดูนะเดี๋ยวท่านผู้ชม
รอขำ
คิ้วกันศาสตร์มาแล้วครับผมติดตั้งให้เรียบร้อยใช้งานได้จริงนะครับเวลาที่เราต้องการระบายความร้อนก็แง้มสักนิดหนึ่งอย่าเหมือนไอโกะ
ทำไมครับ
รถก็ไม่มีคิ้วกันศาสตร์ทะลึ่งเปิดกระจกทิ้งไว้ฝนตกน้ำท่วมเข้ารถทั้งวันทั้งคืนเลยฝนตกทั้งคืนน้ำท่วม
อ๋อมันผิดที่ไปเปิดตอนกลางคืนตอนหลังก็เปิดกลางวัน
เหมือนกันฝนตก โดนหมดนะฮะนั่นแหละก็อันนี้ก็ช่วยแง้มลงมานิดนึงนะครับผมก็ป้องกันไม่ให้ฝนสาดเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถระบายอากาศภายในรถได้ด้วยเช่นกันนะครับด้านบนนี่พลาดไม่ได้กับไอเทมครอบครัวนะครับรถ7ที่นั่งถ้านั่งกันครบ7คนของจะไปอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบน
ไม่ต้องเอาไปของ
<laughs>
<laughs> เอาไปอยู่ข้างบน
อ๋อ
นั่นแหละแล้วก็ turn ไปดิครับ turn ขึ้นไป
นี่เทิร์น
โชว์มาด้านท้ายกันดีกว่าแล้วสำหรับด้านหลังนะครับผมมาอีกแล้วทรงยอดฮิตไรเดอร์นี่จริงๆนะบอกตรงว่าปกติไรเดอร์นี่เขาทำท่อเหลี่ยมท่อคู่นะ
อ่า
ทำท่อเหลี่ยมไปเลย 100% ไปไม่ต้องทำท่อกลมแล้ว
เฮ้ยมันแล้วแต่
อ่ะ แล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวกลมมีนะครับลูกค้าผมมองอยู่นะครับ
ท่อสามเหลี่ยม
ท่อกลมมันมีสามเหลี่ยมที่ไหนล่ะนี่ผมเล็งไว้แล้วลูกค้าผมเล็งไว้แล้วครับท่อกลมเดี๋ยวจะมาไวๆนี้
อ๋อ นี่มากินกับคู่มากเลยไว
นี่เลย นี่เอ็งหิวไหมเนี่ย เอ็งหิวป่ะ
ๆก็ไม่ธรรมดา
อ๋อโอเคเดี๋ยวตัดท้ายอัดคลิปให้เสร็จก่อนเข้าไปกินนะโอเคมานอกจากความสวยจากด้านท้ายแล้วเรายังมีเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด4จุดนะครับผมซึ่งครอบคลุมพื้นที่นะครับผมเวลาที่เราถอยมีทั้งเสียงแจ้งเตือนนะครับแล้วก็มี
โอเคครับ ครับ เสียงตอนชน
เสียงตอนชนมันมีอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
เฮ้ยวันนี้เองเป็นอะไรวะ ก็มีจอวัดระยะผลให้ด้วยนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องแบบเปิดประตูไปดูแบบเฮ้ยมันอีกไกลไหม
อืม
เราดูจากหน้าจอได้เลยนะครับเป็นไงบ้างครับผมกับรถคันนี้แนวทางการแต่งแบบใหม่ครับเอาใจคนชอบสีบรอนซ์เงินหรือว่าสายโครเมียมนะครับผมก็บอกเลยว่าแต่งแนวนี้เนี่ย
โอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้วหยุดอยู่พอแล้ว
อ๋อ บอกเลยนะครับว่านี่คือหนึ่งแนวทางนะครับผมสามารถเลือกแต่งแบบนี้ได้หรือถ้าลูกค้าบางท่านนะครับชอบตรงนี้เป็นสีบรอนซ์ด้วยก็ได้เน้นคุมโทนไปเลยนี่เป็นไงไอเดียมาไอเดียมา หรือสีแดงก็ได้นะครับผมก็จะดูตัดขึ้นนะทำให้ดูหล่อมากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับคันนี้นะครับค่าตัวเขาอยู่ที่ 961,000 บาทเป็นรุ่น Xpander Cross HEV นะครับผมรุ่นใหม่ล่า
ล่าสุด
สุดนะครับผมก็เป็นโมเดลใหม่นะครับแล้วก็มีระบบความปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
มีน้อยลง
มันมีน้อยลงมันจะผลิตมาทำไมวะ
อ๋อมีมากขึ้น
มีมากขึ้นมี
อ๋อ
เขาเรียก7ได้โหมดนะครับผมมีโหมดชาร์จโหมด
อ่า
EV โหมดทางเรียบโหมดถนน
ไม่มี7โหมด5ได
มี7ได้โหมด
มี7ได้โหมด
มี7โหมดมี7 มี
มี 7โหมด5โหมดขับเคลื่อน
7 แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมไปต่อยกันก่อนไป
มี7โหมด
มีทั้งหมด7โหมด
5โหมดขับเคลื่อน
5โหมดขับเคลื่อน
2โหมดไม่ขับเคลื่อน
2โหมดไม่ขับเคลื่อน
แล้วติดมาทำไม
เอาไว้ชาร์จไฟ
เอาไว้ชาร์จไฟกับเอาไว้
และ เอาไว้ใช้ไฟ
เยี่ยมเองนี่มันสมองไว
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโหมดชาร์จนะครับไว้จอดชาร์จนั่นเองจอดรอลูกจอดไปเลยจอดชาร์จพอเต็มปั๊บปรับ EV ปุ๊บนี่ใช้ไฟอย่างเดียวนะครับเครื่องยนต์ไม่ติดทำให้ประหยัดน้ำมันนั่นเองโห และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจออกรถมิตซูนะครับผมอย่าลืมทักหาพวกเรามิตซูJMC นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นน้องโก๊ะตี๋และพี่มิวพวกเราสองพี่น้องยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านทุกภูมิภาคทั้งประเทศไปส่งได้ครับผม
ครับ ครับ
เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกพี่รถมาส่งจ้าอย่างนี้เลย
ผิดหลังจ้าถัดไป
อ๋อขอโทษครับ <laughs> พี่เอาอีกคันหนึ่งไหมล่ะ ขายเลยขายเลยแก้เขินโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมโก๊ะตี๋แล้วก็พี่มิวขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะกันนะครับ
ครับ
พบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีดมาเลยวันนี้
ดีเลยคึกเลย มันยังมาอีกเหรอ